เห็นเห็น
ถ้าถ้ามุมนี้มันจะอับ แต่ถ้าเรามุมนู้นมันมันจะเห็นกว้าง
เออมันอ่า
ไฟเขาต้องลากมาพี่เห็นมั้ย ลากมาเข่าพี่เห็นเนาะ
พี่ก็ได้ครับ
อ๋อตรงนี้
มาพี่ก็ได้อ่า
ไปนี่ขึ้นนี่ไปนู่น โอเค
ตัวนึงจำเป็นมั้วะ
บ่จำเป็น บอกเลยว่าบ่จำเป็น
อันวะ
เอาเฮ็ดอย่างอื่นดีกว่า สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ เพจกล้องวงจรปิดไร้สายราคาถูกนะครับ วันนี้นะครับก็ออกมาดูหน้างานเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็พอดีน้องที่ทำงานด้วยกันนะครับ จะติดกล้องที่บ้าน ซึ่งเป็นบ้านที่สร้างใหม่นะครับ ตรงนี้อยู่ที่บ้านนาโนนนะครับอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ นี่คือลักษณะตัวบ้านที่เราจะมาติดในดูหน้างานแล้วก็จะมาติดให้กับน้องนะครับ ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะ เดี๋ยวผมขอกลับกล้องให้ท่านผู้ชมดูก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้างานมาสอบถามกันก่อนว่าเราจะติดตั้งที่ตรงไหน
นี่ตรงนี้
อ่า
มีหน้ามีหลังบ้านสาม
ตรงนี้
อ่า
อ่า วันนี้เดี๋ยวเราจะยึดตัวกล่องแล้วก็ตัวกล้องห้อยไว้ก่อนนะครับ ส่วนในเรื่องสายไฟเดี๋ยวมาเดินวันหลังนะครับ อ่ะเดี๋ยว เข้าไปดูก่อนนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ต้องขออนุญาตเจ้าของบ้านนะครับ
แม่สร้างที่สร้างที่กล้อง
อ่ะโอเค มุมนี้
คือว่ามุมนี้วะถ้ามุมนี้มันจะเห็นเห็น
ถ้าถ้ามุมนี้มันจะอับ แต่ถ้าเรามุมนู้นมันมันจะเห็นกว้าง
เออมันมีปากกล่องนะ
อ่า
มุมนี้ก็ได้
อ่าก็คือลงปลั๊กตัวนี้ อันนี้แกะได้อยู่ใช่ไหมนี่ อย่าว่าได้บิดตาย
ได้อยู่
<laughs> เออแล้วแกะได้โอเค
อืมแกะได้อยู่
อ่า ก็ลางตรงนี้
อันนี้หมองหมองหนึ่ง
อืม
อัตลักษณ์ไม่เอาอย่างเมื่อวันได้
อ่า เดี๋ยวค่อยวัดทีหลัง ดูก่อน
อีกมุมหนึ่ง
หนึ่ง
สาดมานี่
อ่า แล้วก็
เสร็จปุ๊บ อ่า ในมุมนี้ครับ
สอง
มุมนี้
ตรงห้องครัว
แม่ ไม่ได้เห็นบ่เห็นคนยางบ่
เห็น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 
อ่า เห็นนี่นี่ในห้องครัว
แล้วไอ้ตัวปลั๊กไฟเขาต้องลากมาพี่เห็นมั้ย ลากมาเข่าพี่เห็นเนาะ
พี่ก็ได้ครับ
อ๋อตรงนี้
มาพี่ก็ได้อ่า
ไปนี่ขึ้นนี่ไปนู่น โอเค
ที่นี่
อ่ะดวดตัว
หนึ่ง หนึ่งสองเนาะ
อ่าสอง
สองตัว
อันนี้คือฝ้ามันป่ะนี่
ฝ้าครับเป็นฝ้าสามเหลี่ยม
อ่า โอเค
หนึ่งสอง นี่หนึ่งตัวสามมาฝั่งนี้เนาะ
อ่า
แต่จิติดอีกตัวหนึ่งจำเป็นมั้วะ
บ่จำเป็น บอกเลยว่าบ่จำเป็น
เห็นปะ
เอาเฮ็ดอย่างอื่นดีกว่า ถ้าถ้าเอาใส่ตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นซ้ำซ้อนกัน
อ่า
ซึ่งกล้องมันหมุนได้อยู่แล้วมันบ่มีปัญหา
มันกว้างอยู่เนี่ยหนากว้างอยู่เลยเนาะ
อ่าหน้ากว้างอยู่ คือถ้าถ้าติดมุมนี่ถ้าติดมุมเนี่ยลักษณะการ การกระจายของหน้ากล้องมันก็จะคือกันกับอยู่ มือถือเขาเนี่ย
อ่า
อืม
หนึ่งสอง
อ่ะโอเคนะครับเมื่อกี้เราไปดูที่ข้างในบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ข้างนอกบ้านกันนะครับว่า จะมีจุดไหนบ้างนะครับซึ่งตัวปลั๊กไฟนะครับก็จะเป็นตัวที่เราจะต้องจ้ำใส่นะครับก็ต้องดูว่ามันสามารถไปที่ตรงไหนได้บ้างนะครับ
ภายนอกเอาบ่มีปลั๊กภายนอกเลย
ภายนอกก็เจาะทะลุเอา
เห็นปะ มุมนี้มุมนี้เห็นแบบปะ
จะเอาไปใส่สาดไปพุ่น หรือสาดมาทางนี้
เออ
อ่านี่คือหลังบ้านนะครับหลังบ้าน
มัน มันนี่มันนี่มันมันเห็นหน้าบ้านบ่
ตรงนี้เห็นหน้าบ้านบ่เห็น เห็นอยู่
ติดเฉียงเฉียงจังหน่อยนึงบ่
แต่ถ้าหน้าบ้านหน้าบ้านถ้างั้นตรงนั้นก็บ่ต้องติดก็ติดตัวนี้ตัวเดียวเลย
มันเห็นบ่
เห็น
เหรอ
แต่ว่าถ้าอยากได้หน้าบ้านนะแม่นบ่ อยากได้หน้าบ้านด้วย อยากได้หน้าบ้านด้วยก็ อ่า เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูหน้างานนะครับแล้วก็จะติดกล่องไว้ ตรงนี้
บ่ได้ไปลอยกระทงตัวมื้อน่ะ
มีจะแฟนไป ขาย ก็สิตามไปร้อยที่หลังพุ่นละ <laughs>
หนึ่งตัว
อ่ะเดี๋ยว ขอคุยกับลูกค้าก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคนี่ครับก็คืออีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านนะครับก็คือฝั่งนี้เป็นตัวด้านข้าง
เอ๊ะภาษาเห็น
ทีนี้ด้านข้างนี่ ของตัวมันจะเป็นมุมที่บังกับตัวนี้พอดี
อ่า
ถ้าเกิดเขาติดตรงนี้นะ มันจะเห็นแค่ตัวนี้กั้นไว้แต่มันจะไม่เห็นด้านหลัง
อื
อ่า
ม มันติดทางหลังก็บ่ได้เนาะมันจะบ่เห็น
นี่นะครับ หรือติดทางหลังสาดมา
ติดทางหลังสาดมามันจะบ่เห็นเพราะมันสิติดตรงนี้
กับบ่เห็นคาต้นกล้วยอีก <laughs> อ่า
เออมันสิติดตรงนี้ มีปลั๊กอยู่ข้างนอกหนึ่งปลั๊ก ปึ๊บมาให้ หรือว่าเราจะเดิน
เอาจังได
ชนเสาคุณวะ เดี๋ยวรอสักแป๊บ
อ่าอ่าอ่า
แฟนผมเหมือนหอดอยู่บ้านแล้ว
เอากระดาษไหมพี่นะ กระดาษกับปากกานะ จะได้รู้ว่าจุดที่จะติดบางใด อ่ะนี่นะครับมาวันนี้ก็ถือว่าเรา มารีวิวบ้านน้องด้วยนะครับบอกเลยว่าสวยมากนะครับ เอ่อเป็นบ้านชั้นครึ่งนะครับเป็นบ้านชั้นครึ่ง เอ่อลักษณะของสไตล์โมเดิร์นกึ่ง กึ่งประยุกต์นะครับกึ่งประยุกต์ ตรงนี้นะครับก็จะอยู่ที่บ้านนาโนนนะครับ อ่า อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะครับ นี่ข้างบนมีดาดฟ้าด้วยเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูดาดฟ้าข้างบนนะครับ ตรงนี้ ด้านบน อ่ะนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูดาดฟ้าด้านบน มีประตูมีออกข้างๆด้วยนะครับมีประตูออกข้าง ออกหลังบ้าน นี่ครับ อันนี้คือ บันไดขึ้นชั้นบนดาดฟ้านะครับ ดาดฟ้ามีไว้ทำอะไรนะ ก็มีไว้ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับเปลี่ยนบรรยากาศ แต่ว่าด้านบนนี่เอาไว้ให้หยังไว้นั่งกินบ่ <laughs> นี่นะครับ ก็บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับ หมู่บ้านจัดสรรแล้วก็ ตัวนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรอีกที่หนึ่งแล้วก็ อ่าเป็นบ้านเดี่ยวนะครับแต่ฝั่งนั้นน่าจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็เป็นบ้านคู่บ้านแฝดนะครับ อ่ะโอเคนะ เดี๋ยวเราลงไปคุยกับลูกค้าก่อนนะครับเดี๋ยวเราตกลงกันก่อนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสินค้าที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ดีอีกชิ้นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็หวังเป็นยิ่งว่าจะเป็น ประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ครับสำหรับท่านไหนนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งนะครับด้านล่างนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำทุกๆวันศุกร์เลยนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับผมมิสเตอร์พีเคนะครับกับรายการ มิสเตอร์ พี เค รีวิวนะครับประจำวันศุกร์นี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันศุกร์หน้าศุกร์หน้านั้นจะเป็นสินค้าอะไรนะครับ ผมจะมีสิ่งไหนดีๆมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูอีกนะครับก็ขอท่านผู้ชมนั้นคอยติดตามรับชมรับฟังสำหรับวันศุกร์นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบา
Okay.
ย
Yeah.
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากินทมจาก พี เค House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.